ข้อมูลตัวละคร Koishi Komeiji กนิษฐาผู้รวดร้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ผมนะ Frost_Specter กับข้อมูลตัวละครใน part ที่ 4 ครับ และใน part ที่ 4 นี้เป็นข้อมูลของ Koishi Komeiji จากซีรีส์ Touhou Project นั่นเองครับ ถึงชี้แจงไว้ก่อนเลยนะกันนะครับว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะ ผมเอาข้อมูลมาจาก Touhouwiki มาสรุปตามความเข้าใจของผมเช่นเคย เพราะงั้นหากผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นครับ Koishi เนี่ยเธอปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะบอสด่านพิเศษใน Touhou ภาคที่ 11 ครับ Subterranean Animism หรือความเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ใต้พื้นพิภพนั่นเองภาคเดียวกันกับพี่สาวของเธอเลย เธออาศัยอยู่ที่ราชวังใต้พิภพครับ Palace of the Earth Spirit รวมกับพี่สาวของเธอ และสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆในคฤหาสน์แห่งนี้ และเธอเนี่ยก็ยังเป็นฆราวาสเกี่ยวกับวัดเมลเลนอีกด้วย เพราะเธอเพิ่งเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธตามคำขอของเบียคุเรนฮิจิรินั่นเอง ของเธอก็คือซาโตริเช่นเดียวกับพี่สาวของเธอครับ ซึ่งซาโตริก็คือโยไคประเภทหนึ่งที่อาศัยอยู่ตามภูเขาในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น เป็นโยไคที่มีชื่อเสียงจากความสามารถในการอ่านใจของมนุษย์ได้ แต่ Koishi เนี่ยจะแตกต่างจากซาโตริตนอื่น เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เดี๋ยวตรงส่วนนี้ผมยกไปอธิบายในส่วน backstory แล้วกันนะครับ ช็อต feel ช็อต feel ต่อกันที่ชื่อของเธอครับ Koishi หากเขียนด้วยตัวอักษรฮิรางานะจะประกอบด้วยตัวโค ตัวอิ และตัวชิครับ ถ้ารวมกันแล้วจะได้คำว่า Koishi ตามชื่อของเธอเลย ซึ่งหากต้องการจะตีความชื่อของเธอนั้นเนี่ยต้องพิจารณาจากตัวคันจิที่ใช้ครับ ผมเนี่ยจะเริ่มจากตัวนี้ เป็นคำผสมครับ ซึ่งออกเสียงใน Google ว่า Koishi เช่นกัน แต่คำนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากภาษาไหนกันแน่ เอาเป็นว่าผมโฟกัสที่ความหมายของมันแล้วกันครับ ก็คือความตั้งใจ ความคิดต่างๆ ที่เกี่ยวกับความรักครับ แต่ถ้าหากเขียนแบบนี้ ซึ่งประกอบด้วยตัวโค ตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงเล็ก ขนาดเล็ก หรือเล็กน้อย และตัวอิชิ ตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงหินครับ เมื่อนำทั้งสองตัวมารวมกันจะได้คำว่า Koishi ซึ่งหมายถึงก้อนกรวดนั่นเองครับ ซึ่งก้อนกรวดเนี่ยจะเชื่อมโยงกับความสามารถของเธอ บ่งบอกถึงความไร้ตัวตนของ Koishi นั่นเอง และในตอนจบเนื้อเรื่องของ Koishi ใน Touhou ภาคที่ 13.5 ครับ ได้มีการกล่าวถึงที่มาของชื่อ Koishi จากบทพูดที่ว่า เมื่อความหวังสูญสลายไป ก็จะไม่มีใครสามารถเห็นเธอได้อีก เหมือนกับก้อนหินก้อนเล็กๆที่อยู่ข้างถนน ต่อกันที่นามสกุลของเธอกันครับ อย่างโคเมจิ เป็นนามสกุลของคนญี่ปุ่นที่ใช้กันทั่วไปครับ สามารถพบเห็นได้ ซึ่งนามสกุลนี้มีความหมายว่าโลกโบราณที่สว่างไสวครับ มาที่การออกแบบตัวละครของ Koishi กันต่อนะครับ ภายใน Touhou ภาคที่ 11 ครับ Koishi นั้นมีผมสั้นหยักศก สีเขียวออกไปทางเทา ดวงตาสีเขียวเข้ม พร้อมสวมหมวกสีดำที่มีริบบิ้นสีเหลือง ล้อมรอบหมวกของเธอ และตาที่ 3 สีฟ้าอมม่วงที่ปิดสนิท อยู่เหนือหน้าอกซ้าย โดยมีสายโยงยาวรอบตัวของเธอ เธอนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีเหลืองครับ กระดุมลายสีน้ำเงินคล้ายเพชร คอปกสีเขียวเข้ม กระโปรงสีเขียวลายดอกไม้จางๆครับ ตามด้วยถุงเท้าสีดำ ส่วนดีไซน์ใน Touhou ภาคที่ 13.5 ครับ Hopeless Masquerade เธอนั้นจะมีผมสั้นสีเขียวสดใส ดวงตาสีเขียวเข้ม และตาที่ 3 สีม่วงครับ ส่วนที่เหลือของเธอทั้งหมดจะยังคงเดิมนะ ไม่เป็นอะไรมาก โดยที่คาดกันว่า Koishi และซาโตริได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดปี 1939 ครับ The Two Fridas ถ้าออกเสียงผิดอันนี้ขออภัยนะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆ ภาพนี้เนี่ยถูกวาดขึ้นโดยฟรีด้ากาโล โดยที่ภาพดังกล่าวเป็นรูปของผู้หญิงสองคนที่มีรูปร่างคล้ายกันครับ มีหัวใจและหลอดเลือดที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยที่หนึ่งในนั้นมีหลอดเลือดที่ถูกตัดไปครับ พร้อมกับกรรไกรในมือ ซึ่งส่วนตรงนี้ก็คล้ายกับ Koishi ครับ ที่เลือกจะปิดตาที่ 3 ของตัวเองไป ต่อกันที่ลักษณะนิสัยของเธอกันครับ Koishi เนี่ยเป็นคนขี้เล่นครับ แทบจะร่าเริงตลอดเวลาเลย ไม่ต่างจากเด็กตัวน้อยๆ ด้วยบุคลิกภาพนี้เอง ในบางครั้งเธอจึงก่อปัญหาให้กับตัวละครอื่นไว้ เช่น การที่เธอเผลอขโมยหน้ากากของโคโคโระในภาค 13.5 กับโทรศัพท์ของซูมิเรโกะอุซามิในภาคที่ 14.5 และด้วยความสามารถของเธอด้วย ที่มักจะก่อปัญหาให้ผู้คนจำนวนมากรู้สึกไม่สงบก็ตาม แต่ถ้าหาก Koishi รู้สึกว่ามันถูกต้อง เธอก็จะทำครับ แต่ว่าเธอเนี่ยดูเหมือนจะไม่พยายามทำร้ายใครก็ตามครับด้วยอารมณ์ส่วนตัว และใน Touhou ภาคที่ 14.5 นี้เช่นกัน Koishi ได้สวมบทบาทเป็นตำนานเมืองอย่างแมรี่ซัง ซึ่งเธอก็สนุกสนานกับการได้ทำอะไรแบบนี้อีกด้วย เป็นการแสดงให้เห็นครับว่านางนั้นขี้เล่นแค่ไหน มาถึงส่วนของความสามารถครับ ability ต่างๆของ Koishi เริ่มมาที่ความสามารถแรกครับ Taking Action of Unconsciously เป็นความสามารถที่ผมไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่ออย่างไงดี ซึ่งลูกพี่ Google ของเราเนี่ยแปลว่าการกระทำโดยไม่รู้ตัวครับเอาเป็นว่าผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นการลงมือใต้จิตสำนึกแล้วกัน ซึ่งความสามารถนี้จะทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นไม่สามารถสังเกตเห็นการปรากฏตัวของ Koishi ได้ เว้นแต่ Koishi จะอนุญาตให้เห็น ทรงพลังถึงขนาดที่ว่าขณะ Koishi เนี่ยยืนอยู่ในที่โล่งแจ้ง ก็ยังไม่สามารถเห็นเธอได้เลย หรือขณะที่เธอไปปีนภูเขาโยไคเพื่อไปที่ศาลเจ้าโมริยะ เธอไปถึงที่หมายโดยที่เหล่าเทนงุหรือว่าเหล่าโยไคตนอื่นๆนั้นไม่สังเกตเห็นเธอด้วยซ้ำซึ่งตรงส่วนนี้เว้นแต่ Koishi จะเข้าไปในระยะการมองเห็นของเป้าหมายโดยตรงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็น Koishi ได้เช่นกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลืม Koishi ทันทีครับเมื่อเธอจากไปอีกด้วย เว้นแต่ว่าพวกเขาจะรู้ว่า Koishi เป็นน้องสาวของซาโตริครับ ถึงจะจำเธอได้เมื่อเธอจากไป เสริมเกี่ยวกับความสามารถตรงนี้ของ Koishi อีกสักเรื่องนะครับ การที่ความสามารถของนาง OP ได้ถึงขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะ Koishi ได้จากการปิดตาที่3ของเธอครับ แน่นอนว่าต้องแลกกับความสามารถในการอ่านใจของเผ่าพันธุ์ซาโตริไป และสูญเสียความคิดและแรงจูงใจทั้งหมดไปด้วย ซึ่งตรงส่วนนี้ทำให้ความสามารถด้านการจับทางไม่มีผลต่อตัว Koishi เลยครับ เช่นความสามารถในการอ่านใจของซาโตริ และความสามารถในการรับรู้ความปรารถนาของโทโยซามะ ความสามารถทั้งสองอย่างนี้อ่านเธอไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เรียกได้ว่าก็ OP อยู่ดีแหละนะ ต่อกันที่ความสามารถที่2ของเธอนะครับ คือการควบคุมจิตสำนึก ความสามารถนี้นะครับจะทำให้เธอสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกของสิ่งมีชีวิตรอบตัวเธอได้ ซึ่งเธอสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเห็นทุกสิ่งที่ Koishi อยากจะให้เห็นได้ และทำให้สิ่งนั้นต้องเผชิญกับความอ่อนแอภายในจิตใจของตัวเอง ต่อกันที่หัวข้อสมบัติที่เธอครอบครองครับ ใน Touhou ภาคที่ 13.5 ครับ Hopeless Masquerade Koishi นั้นได้ครอบครองหน้ากากแห่งความหวังครับ ทำให้เธอได้สัมผัสอารมณ์แห่งความหวังมาชั่วคราว โดยที่ Koishi พบมันโดยบังเอิญครับ ขณะที่เดินเตร็ดเตร่ไปทั่วเกนโซเคียว เดิมทีแล้ว หน้ากากนี้เนี่ยเป็นของฮาตะโนะโคโคโระครับ และ Koishi เนี่ยเคยอยากได้พรจากฮานาโกะโยซากะให้สัตว์เลี้ยงของเธอครับ เพราะว่าฮานาโกะเนี่ยเคยมอบพรให้กับสัตว์เลี้ยงของซาโตริอย่างอุซุโฮะเรโอจิ ต่อกันที่หัวข้อต่อไปครับ Back Story หรือว่าเนื้อเรื่องในอดีต ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยผมสรุปตามความเข้าใจของผมเช่นเคยนะ ดมกาวไปพอสมควร ฟังหูไว้หูเช่นเคยนะครับ ในอดีตครับ Koishi เนี่ยได้พยายามทำลายความสามารถในการอ่านใจของตัวเธอเอง โดยการปิดตาที่3เพื่อที่จะหลีกหนีความเกลียดชังต่างๆที่สิ่งมีชีวิตอื่นมีต่อเผ่าพันธุ์ของเธอ ซึ่งสิ่งที่เธอทำลงไปก็มีผลตามมาเช่นกัน โดยที่ Koishi นั้นสูญเสียความคิด และแรงจูงใจทั้งหมดไป ทำให้ Koishi นั้นไม่สามารถถูกเกลียดชังได้อีก ไม่แม้แต่จะถูกรัก หรือถูกจดจำโดยผู้คนที่พบเห็นเธออีกต่อไป ต่อกันที่เนื้อเรื่องใน Touhou ภาคที่ 11 ครับ ในช่วงเหตุการณ์ในภาคนี้ มีการกล่าวกันว่า Koishi เธอปรากฏตัวอยู่ตลอดเวลาที่ตัวเอกอยู่ในยมโลกครับ แต่ตัวเอกเนี่ยกลับไม่สังเกตเห็นตัว Koishi เลย หลังจากเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องหลักภาคนี้ผ่านไป Koishi เนี่ยได้ทราบว่าคุณพี่สาวและสัตว์เลี้ยงของคุณพี่ได้เข้าสู้กับมนุษย์บนดินครับ และยังทราบอีกด้วยว่าอุซุโฮะเลโอจินนั้นได้พลังใหม่ที่โคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรอันตราย ซึ่ง Koishi ก็อยากได้พลังใหม่ให้สัตว์เลี้ยงของเธอบ้าง เธอจึงตัดสินใจครับ ที่จะไปเกนโซเคียวเพื่อขอพรให้สัตว์เลี้ยงของเธอ และด้วยความสามารถของ Koishi เธอจึงไปณศาลเจ้าโมริยะบนยอดเขาโยไค ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ตัวเอกไปที่นั่น ทั้งสองได้เผชิญหน้ากันครับ ก่อนที่จะต่อสู้กันในด่านพิเศษของเกม หลังจากที่ Koishi พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับตัวเอก Koishi เนี่ยค่อนข้างรู้สึกเสียใจที่ปิดตาที่ 3 ของเธอไป และเริ่มอยากที่จะพบปะกับผู้คนมากขึ้น ต่อที่ข้อมูลในหนังสือ Symposium of Post Mysticism นะครับ หนังสือเล่มนี้ได้มีการขยายความว่าทำไมเบียคุเรนถึงขอให้ Koishi มาเป็นฆราวาสที่วัดเมียวเลน เนื่องจากตัวเบคุเรนนั้นสนใจในตัว Koishi เพราะว่าสภาพจิตใจของนางนั้นว่างเปล่า ซึ่งมีความใกล้เคียงกับการตรัสรู้เลย และน้อง Koishi เนี่ยก็ตอบรับไปซะด้วย ต่อที่ความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ หัวข้อสุดท้ายแล้ว เริ่มกันที่ซาโตริโคเมจิพี่สาวของเธอก่อนเลยละกัน ซาโตริเนี่ยถือเป็นคนสำคัญสำหรับ Koishi มากครับ แม้ว่า Koishi เนี่ยจะปิดตาที่ 3 ของเธอ และมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ซาโตริเนี่ยก็ยังเป็นห่วง Koishi ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ถึงแม้นายหญิงซาโตริก็ยังมีปัญหาในการสังเกตเห็นตัว Koishi เช่นกันนะ เลมุฮาคุเรและมาริสะคิริซาเมะ หลังจากเหตุการณ์ใน Extra Stage ครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนทำให้ Koishi เนี่ยอยากจะเปิดใจกับพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง และ Koishi เนี่ยก็ต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับทั้งสองคนให้มากกว่านี้อีก รินไคเอนเบียว และอุซุโฮะเรโอจิ Koishi และทั้งสองเนี่ยคุ้นเคยกันดีครับ มีแค่นี้แหละ แค่นี้จริงๆเหรอ โอเคโอเคแค่นี้ เบียคุเรนฮิจิริ เบียคุเรนเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อตัวน้อง Koishi เรื่องที่ว่า Koishi นั้นใกล้จะตรัสรู้แล้ว จึงชวนน้องเนี่ยไปเยี่ยมวัดเบียวเลนไปครั้งคราวครับ และ Koishi เนี่ยก็ดันไปตามซะด้วย ฮาตะโนะโคโคโรในเหตุการณ์ Touhou ภาคที่ 13.5 ครับ โคโคโรเนี่ยโดน Koishi ขโมยหน้ากากแห่งความหวังไป ซวยจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Koishi Komeiji จากซีรีส์ Touhou Project ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้มาจาก Touhouwiki มาสรุปตามความเข้าใจของผมอีกทีนึง อันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเว็บดีๆที่ทำให้ผมมีข้อมูลตรงส่วนนี้ด้วย หวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจในคุณภาพของคลิปนะครับ ขอให้สนุกกับ Touhou Project และตัวละครที่คุณรักต่อไป สวัสดีครับ